สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ <laughs> ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนก่อนนะคะ ที่ยังคงติดตามสุรดาอยู่ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ กะ มื้อนี้กะ ได้ฤกษ์ได้ยามเฮ็ดคลิปกะดีใจ ดีใจที่มีคนมาติดตามเรื่อยๆนะคะ ดีใจ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ กะมาเม้ามอยหอยสังต่อค่ะ <laughs> เป็นเรื่องของเจ้าของคือเก่าแหละค่ะเนาะ เพราะว่าเราเว้าเรื่องของผู้ใดมันก็บ่มันบ่ม่วนคือเว้าเรื่องของเจ้าของดอกค่ะ เพราะว่า ฟังจากปากผู้อื่นก็บ่คือฟังจากเรื่องปากจากของเจ้าของเองนะ <laughs> คะ เริ่มลิ้นเริ่มพันกัน <laughs> ยังบ่ได้เว้านะคะ ลิ้นพันกันแล้วนะคะ กะ เป็นเรื่องของเจ้าของนะคะ อายุหลายไปกะ มักที่จะเว้าเรื่องราวเก่าๆของเจ้าของซะหลายกว่านะคะ บ่ค่อยอยากจะอธิบายอิหยังค่ะ ขี้คร้านนะคะ อันใดยุ่งยากตัดออกไปเลยค่ะ บ่มักอธิบาย แต่ว่ามักเล่าเรื่องมากกว่านะคะ อายุมาหลายมาแล้วก็ เล่าเรื่องดีกว่านะคะ เล่าแต่เรื่องดีๆ บันทึกความทรงจำดีๆนะคะ ว่าผ่านมาได้จั่งใดนะคะ เป็นไปจั่งใดมาจั่งใด ถึงมีซุมื้อนี้นะคะ กะเรื่องราวของสุรดาเองกะ บางเรื่อง บางเหตุการณ์ บางความทรงจำมันก็เลือนลางไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฟ้าวเว้า <laughs> เดี๋ยวมันจะลืมไปหลายกว่านี้นะคะ แต่ก็เว้าได้แต่อันใดที่จำได้ละกันนะคะ บางเรื่องบางราวมันก็เลือนลางไปแล้วนะคะ มื้อนี้อยากจะมาเว้าสู่ฟังว่า สุรดาเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะมาอยู่ประเทศฟินแลนด์ ก่อนที่จะมาอยู่ฝั่งยุโรปเนี่ยก็เคยนะคะ เคยเป็นอดีตแรงงานอยู่เกาหลีใต้มาก่อนเด้นะคะ ตั้ง 3 ปี <laughs> เว้าให้มันดูดีนะคะ เกือบ 3 ปีนะคะ ก็ขาดอยู่ 2 เดือนเองนะคะ ขาดอยู่ 2 เดือนจะครบ 3 ปีนะคะ เป็นไปเป็นมาจั่งใดจั่งได้ไปอยู่พุ้นนะคะ ก็ขอเท้าความก่อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเป็นว่าก็เริ่มตั้งแต่จบ ปวส. เลยละกันนะคะ จบ ปวส. บัญชีจากวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิจ้ะนะคะ ก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ปทุมนะคะ ปทุม จังหวัดปทุมธานีนะคะ เนื่องจากว่า พี่สาวอาศัยอยู่หั่นนะคะ ตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็บ่ได้อาศัยแล้วล่ะค่ะนะ ก็ไปกับญาติ จบ บัญชีคือกันค่ะ จบไปนำกันค่ะ ก็ไปสมัครหม่องเดียวกันนะคะ ก็จบบัญชีก็สมัครบัญชีคือว่าเนาะค่ะแต่ว่า ก็ตอนนั้นก็ชงส่ง มีคนฝากให้นำล่ะค่ะมีคน รู้จักข้างในนำเป็นบริษัท ของ Home Product Center นะคะร้านที่ว่าขายของอุปกรณ์คล้ายๆ Home Pro นะคะ Home Pro นั่นล่ะโลดค่ะ Home Pro นะคะเป็นบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนนะคะถ้าจำชื่อบ่ผิดนะคะเขาจะมีโกดัง คลังสินค้าอยู่ปทุมธานีนะคะส่วนหมู่ซึ่งเป็นญาติกันนะคะเพื่อนสนิทกันทุกมื้อนี้ก็ยังเป็นญาติแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่นะคะถ้า สุพรรณีได้ฟังคลิปนี้ก็ต้องแบบว่าบันทึกความทรงจำกันจักหน่อยนะคะเนาะค่ะ เพื่อนสาวนะคะเพื่อนสาวได้ ตำแหน่งบัญชีจากที่เคยเรียนมาค่ะเพราะว่า เพิ่นสิเรียนเก่งกว่านะคะ ผลเกรด การเรียนกะของเพื่อนสาวจะดีกว่ามากๆเลย เพิ่นจะได้อยู่ระดับต้นๆเสมอนะคะเกรดของสุรดาสิอยู่ประมาณกลางๆนะคะเรียนหนังสือบ่เก่งค่ะนะคะแต่ว่าสร้างภาพเก่ง <laughs> สร้างภาพเก่งแสดงเก่งค่ะมาแต่สมัยเรียนแล้วนะคะเพราะว่า เฮาบ่มีจุดเด่นอีหยังหน้าตาก็บ่สวยเรียนก็บ่เก่งก็เลยต้องเรียกร้องความสนใจด้วยการสร้างภาพแล้วก็แสดงออกค่ะ <laughs> อันนี้เว้าอีหลีนะคะสุรดาได้ตำแหน่ง ย้อนกลับมาเรื่องงานก่อนนะคะได้ตำแหน่ง โกอยู่ในคลังสินค้าเป็นพวก ของนะคะเป็นพวก เช็คของเช็คหยังอิหยังซะค่ะเป็น อยู่ในคลังสินค้านั่นแหละค่ะบ่ได้บัญชีคือว่าล่ะจำก็จำเลือนลางนะคะคล้ายๆว่าลูกค้าออเดอร์อีหยังมาเนี่ยนะคะ เขาก็สิมีใบมาแม่นบ่ล่ะว่ารับอีหยังเขาก็แค่ตรวจเช็คสภาพสินค้าว่าตามบิลบ่ตู้เย็นเอยเครื่องซักผ้าเอยเครื่องล้างจานเอยอีหยังประมาณนี้นะคะเท่าที่จำได้มันก็สิมีรถมาชะลอรับเขาก็แค่เช็คของแล้วก็ตรวจ เซ็นแล้วก็ส่งมอบอิหยังประมาณนี้ไปนะคะอันนั้นคืองานแรกค่ะดีใจหลายดีใจสุดๆเลยนะคะ เงินเดือนเดือนแรกน่าจะได้อยู่ประมาณ 6,000 นะคะนะตอนนั้นนะ จำบ่ได้แล้วว่าจะกี่ปีมาแล้ว20กว่าปีแล้วมั้งคะนะก็น่าจะได้ประมาณ20ใช่ๆประมาณ20กว่าปีเพราะว่าจบปวสประมาณอายุ19 20เนาะก็ตอนนี้ก็ ใกล้จะหลักสี่แล้วนะคะก็ประมาณ20ปี20ปีนะคะ 6,000 กว่าดีใจค่ะดีใจหลายนะคะเขาก็ว่าเงินเดือนแรกนะคะก็มีเคล็ดนะคะจักไปฟังมาแต่ไสล่ะจำบ่ได้นะคะบอกว่าให้แม่ก่อนนะคะโอนให้แม่หมดเพื่อเป็นเคล็ดเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ให้แม่ทั้งหมดเลยแล้วก็แม่ก็เอาเงินนั้นให้ลูกกลับคืนมาคือเก่าล่ะค่ะเพื่อว่ามันก็ลูกก็ต้องเป็นต้องใช้ต้องหยังนะคะเท่าที่จำได้นะคะ ก็นั่นแหละก็เป็นงานแรกนะคะงานแรกนะ ก็ อยู่ไปบ่ได้โดนดอกค่ะ ประมาณ 6 เดือนหรือจั่งใดนี่ล่ะนะคะ 6 เดือนแล้วก็แม่ทางบ้านก็ติดต่อมานะคะ ว่าอยากไปเกาหลีบ่ ว่าซั่นว่าน่ะ อยากไปเกาหลีบ่ ก็ชีวิตของสุรดานี่อยู่ในความเสี่ยงมาเสมอเลยค่ะ คือต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่า หรือจะอยู่ต่อหรือจะไปข้างหน้านะคะ ถามว่า ณ ตอนนั้นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว งานโกดังสินค้าที่สุรดาได้ของบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชนนั้นถือว่าโอเคโอหยังค่ะ แล้วก็มักพร้อมนะคะ สนุกนะคะ แต่ด้วยความส่วนตัวของเจ้าของนี่สิเป็นคนที่ว่าไปได้เรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ บ่หยุดอยู่กับที่ ว่าจั่งซั้นนะคะ ก็ไปนะคะ ตัดสินใจโอเคไป แต่ว่าไปเกาหลีนี่ <laughs> บ่ได้ไปแบบถูกต้องเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ไปแบบถูกต้องนะคะ ไปแบบก็แบบโรบินฮูด <laughs> นะคะ หมายถึงแบบว่าเฮาไปแบบคือจั่งไปเที่ยวไปหยัง สุดท้ายแล้วเฮาก็กระโดดไปเฮ็ดงานนะคะ เพราะว่าได้ จำบ่ได้เรื่องวีซงวีซ่านะคะ แต่รู้ที่แน่ๆ คือว่าขอไปเที่ยวนะคะ ขอไปเที่ยว ก็บ่ได้ไปผู้เดียวดอกค่ะ พี่สาวนะคะ มีคล้ายๆว่าก็เสียค่าหงค่าหัวไปนะคะ ตกลงไปแบบเสียค่าหงค่าหัวไปนะคะ แต่ว่าไปแบบมืด ก็มีญาติแล้วก็คนรู้จักรอรับอยู่นะคะ ถ้าเฮาผ่านก็สิมีคนมารับเฮาไปโรงงานนะคะ ก็สุรดาก็รู้สึกว่าพี่สาวก็ไปคือกัน แต่ว่าพี่สาวบ่ผ่าน ตม. นะคะ อันนี้เจ้าของผ่านค่ะนะคะ ผ่าน ตม. เป็นดวง เป็นดวงนะคะ ก็ฝึกซ้อมค่ะ ก่อนที่จะไป ก็ส่วนหลายนี่ ทุกมื้อนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ หมายถึงว่าโฟกัสเอาแต่เฉพาะเรื่องที่จะเฮ็ดนั่นนะคะ มุ่งมั่นเอาแต่เฉพาะเรื่องนั้น สมมุติว่าสุรดาสิไปเกาหลีแม่นบ่ สุรดาก็ซ้อมค่ะ ซ้อมเว้าว่า เอ๊ะ ตม. เขาต้องเว้าภาษาอังกฤษกับเฮาแม่นบ่ เขาเว้าเรื่องหยังล่ะ เขาสิสัมภาษณ์เรื่องหยังล่ะ ก็ซ้อมไปแต่เอาตรงนั้นแหละค่ะ ก็ซ้อมไปเลยค่ะ เว้า เตรียมเว้าภาษาอังกฤษไว้ เรียนรู้ว่า ถ้าเขาถามว่าเธอไปเฮ็ดหยัง เขาก็ต้องซ้อมเป็นภาษาอังกฤษว่า เฮาไปเที่ยว เฮาเป็นทัวริสต์ อิหยังอิหยังประมาณนี้นะคะ เป็นหยังจั่งไปเกาหลีจั่งซั้น สุรดาก็ซ้อมไปเลยค่ะ เว้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ว่าประเทศเกาหลีเป็นประเทศในฝันของฉัน จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ เฮาเอาแต่คำศัพท์ เอาแต่มโนไปว่าเขาสิถามเฮาว่าอิหยังประมาณนี้นะคะ แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงบอลโลกนะคะ สุรดาไปช่วงบอลโลกนะคะ ก็ผ่านได้ฉลุย แต่ว่าพี่สาวบ่ผ่านนะ ก็เดินทางกลับ <laughs> นะคะ พอผ่านไปพุ้นก็มีคนมารอรับนะคะ แล้วก็ไปส่งหม่องโรงงานนะคะ จำได้คร่าวๆนะ แล้วโรงงานที่สุรดาไปเฮ็ดอยู่ก็เป็นโรงงานที่ว่า มีญาติอยู่หั่นนะก็คืออาน้องสาวพ่อเฮ็ดอยู่หั่นนะคะ กับแฟนเพิ่นนะคะก็เฮ็ดอยู่หั่นก็ไปเฮ็ดอยู่โรงงานเป็นโรงงานครอบครัวนะคะสุรดาไปอยู่โรงงานครอบครัวค่ะ เป็นโรงงาน หยิบ ฟองน้ำที่เขาเอาเฮ็ดไว้ในชุดชั้นในนะคะเสื้อชั้นในแม่นบ่เสื้อชั้นในเฮานี่มันสิมีฟองน้ำแม่นบ่ค่ะนั่นแหละค่ะสุรดาไปหยิบฟองน้ำอันนั้นแหละค่ะ แล้วก็สูทนะคะ เป็นเสื้อสูทนึกออกบ่คะว่าเสื้อสูทมันจะมีฟองน้ำพองๆอยู่แม่นบ่เพื่อจัดรูปจัดทรงแม่นบ่ค่ะนั่นแหละค่ะสุรดาไปเย็บอันนั้นล่ะ ฟองน้ำที่เขาเอาไว้ประกอบสูทกับชุดชั้นในนะคะ อันนั้นคืองานอยู่ประเทศเกาหลีนะคะ ที่ไปเฮ็ดนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่สองละมั้งนะคะ นั่นแหละ เงินเดือนก็ณสมัยนั้นจำได้ก็ได้บ่หลายหรอกค่ะ ถือว่าได้บ่หลายนะคะหมื่นกว่า ถ้ามีโอมีหยังก็แบบเกือบ20,000นี่อยู่ประมาณนี้17,000 18,000 19,000 20,000อยู่ประมาณเนี่ยค่ะ ถือว่าบ่ได้หลายนะคะ ในตอนนั้นนะ ก็เฮ็ดอยู่ แบบบ่ถูกต้องอยู่สักประมาณปีหนึ่ง ปีหนึ่งหรือ2 ปีเนี่ยแหละค่ะจำบ่ได้เลือนลางเลือนลางนะคะ เขาก็เปิดมีกฎหมายค่ะ เปิดให้เจ้าของโรงงานนะคะ สามารถที่จะเอาพนักงานเนี่ยไปขึ้นทะเบียนให้เป็นแบบพนักงานที่ อยู่ได้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ คือบ่ต้องหลบหลบซ่อนๆนะคะบ่ต้องเป็นผีน้อยว่าซั่นเขาเปิดนะคะ เขาเปิดนะคะ ก็ได้โอกาสนั่นจากที่กลายเป็นผีน้อย ก็กลายเป็นแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แต่ว่าไอ้เฒ่าแก่เนี่ยมันยึดอีหยังบุไว้จำบ่ได้ที่ยึดบ่แม่นดอกมั้งพาสปอร์ตบ่น่าจะแม่นพาสปอร์ตยึดอีหยังจักอย่างไว้นะคะเป็นการันตีเป็นการยึดเฮาไว้นะคะ เพื่อบ่ให้เฮาหนีว่าซั่นว่าน่ะนะคะ สุรดาก็ไปอยู่ก็บ่ได้เงินเนาะค่ะ เป็นวัยรุ่นอยู่กินอยู่เที่ยวสเปะสปะว่าไปใช้เงินไป แต่ว่าได้ประสบการณ์คือว่าล่ะค่ะ อ้วนตุอ้วนตุ้ยแซ่บอาหารเกาหลีหลายค่ะ กิน กินเก่งกินแซ่บมักอาหารเกาหลี นะคะถ้าแม่นอยู่โดนกว่านี้จักหน่อยก็คืออยู่จนฮอดซุมื้อนี้รับรองได้เว้าภาษาเป๊ะแท้แน่นอนเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบสามารถรับโทรศัพท์ได้อะคิดเบิ่งอยู่ <laughs> บ่ได้ไปเรียนไสมานะคะ เป็นคนที่สนใจมักเว้ามักหยังอิหยังซี้ค่ะก็เลย สามารถรับโทรศัพท์ได้น่ะคิดเบิ่งจำได้ <laughs> นะคะ ก็อยู่ได้ เกือบอยู่ได้2 ปีนะคะ อยู่โรงงานนี้อยู่กับพี่น้องนะคะ อยู่ไปอยู่มา กลับไปเป็นผีน้อยคือเก่าจ้ะ <laughs> เป็นหยังจั่งค่อยกลับไปเป็นผีน้อย ถ้าสุรดาบ่ได้เป็นผีน้อยนะคะซุมื้อนี้ก็คืออาจจะอยู่เกาหลีก็ได้นะคะ แต่ว่า โชคชะตาคนเรามันพลิกผันเนาะค่ะเนาะมันพลิกผันมันเฮ็ดให้เรา บ่แม่นหม่องที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเราค่ะ สุรดาคือสิบ่เหมาะกับกิมจิกับส้วมหลุม <laughs> นะคะ อุ้ย สมัยอยู่ตอนนั้นเนี่ยแบบใช้บริการส้วมหลุมค่ะ มีส้วมหลุม รู้จักบ่คะ ส้วมหลุมหมายถึงอีหยังนะคะ อยู่เกาหลีมันไม่โลกสวยเสมอไปเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าซุมื้อนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คือบ่มีดอกค่ะส้วมหลุม แต่ว่าสมัยที่สุรดาอยู่นะคะ บางบ้านเช่านี่นะคะ ยังใช้เป็นส้วมหลุมอยู่นะคะ คือบ่มีน้ำค่ะ เขาก็สิเฮ็ดหลุมลงไป เขาก็สิมีหม่องให้เฮานั่งนะคะ นั่งอุจจาระ ไปอุจจาระแล้วก็ร่วงลงไปก็แค่นั้น แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ก็เช็ดกระดาษทิชชู่ แล้วก็ทิ้งกระดาษทิชชู่ลงไป แล้วก็ออกจากไป แค่นั้นเองค่ะ นั่นคือส้วมหลุมที่ประเทศเกาหลีนะคะ <laughs> ประสบการณ์ค่ะ ส้วมหลุมจักจะเหลียวเบิ่ง เว้าซื่อค่ะ เข้าไปนี่บ่ต้องเหลียวเบิ่ง บ่ต้องเหลียวเบิ่งเลยค่ะ ขอให้รู้แบบว่าหม่องนั่งมันอยู่หม่องใดก็แค่นั้นแหละค่ะ นั่งให้มันถืกหม่องแค่นั้นนะ <laughs> อย่าตกไปทั้งโตก็แล้วกันนะคะ ออกจากส้วมหลุมมานี่ อย่าให้พากค่ะ กลิ่นติดตัวมาเลยค่ะ กลิ่นติดตัว กลิ่นกิมจิมาเลยนะคะ กลิ่นส้วมหลุมมาเลยนะคะ อุ้ย อย่าให้พาก <laughs> นะคะ นั่นคือประสบการณ์นะคะ แต่ซุมื้อนี้คือสิเปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะ นั่นแหละนะคะ อันนี้พูดถึงบ้านเช่าบางบ้านนะคะ บางที่ก็เขาก็พัฒนาไป บ่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะ ตอนที่ว่าเฮ็ดอยู่หม่องโรงงานก็ส้วมธรรมดานี่แหละค่ะ บางที่ยังมีส้วมหลุมอยู่ก็แค่นั้นเองนะคะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งค่อยมาเป็นผีน้อย อยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายมันน่าจะดี อยู่ได้โดนแม่นบ่คะ ก็เพราะว่าสุรดาหอบเสื้อผ้าแล่นนำผู้บ่าวจ้า มีผู้บ่าวนะคะ น่าจะเป็นผู้บ่าวที่ถือได้ว่าเป็นโตเป็นตนครั้งแรกนะคะ เป็นผู้บ่าวคนไทยจ้ะ หนีตามผู้บ่าวคนไทย <laughs> ไปอยู่อีกโรงงานหนึ่งที่มันได้เงินดีกว่านะคะ เป็นโรงงานเหล็กนะคะ เป็นโรงงานผลิตเฮ็ดเหล็กอีหยังจักอย่าง เหล็กเนี่ยเป็นอุปกรณ์ส่วนประกอบของรถยนต์นะคะ สุรดาก็ไปอยู่กับผู้บ่าวนะคะ หนีตามผู้บ่าวไป ก็เลยกลายจากผีน้อยกลายเป็นแบบอยู่ได้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ย้ายโรงงานไปอยู่นำผู้บ่าวนะคะ ก็กลายเป็นผีน้อยคือเก่าจ้ะ อยู่แบบบ่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ผู้บ่าวเป็นคนจังหวัดอีหยังวะ จำบ่ได้ สกลบ่วะ จำบ่ได้ค่ะ จำบ่ได้ จำบ่ได้อีหลี เลือนลาง เลือนลาง บ่แน่ใจนะคะ ไปอยู่กับผู้บ่าวกะ เงินดีค่ะ ได้เงินเดือนดี 30,000 นะคะ สมัยนั่นนะคะ ถือว่าได้เยอะนะ เดือนละ 30,000 นะคะ สุรดาก็ขยันคือเก่าค่ะ ขยันมาแต่ใดนะคะ เฮ็ด บ่มีงานก็ไปล้างห้องนงห้องน้ำ ทำความสะอาดห้องน้ำ โอ้ย หัวหน้ามัก เท่าที่จำได้เลือนลางนะคะ เขามัก เขามักหลาย ว่าบ่อยู่ซื่อๆ ไปทำความสะอาดห้องน้ำให้เขานะคะ ก็ไป โรงงานนั้นมันจะมีตู้คอนเทนเนอร์ให้พร้อมนะคะ สุรดาก็ได้ตู้หนึ่ง ก็อยู่กับแฟนกันสองคน ก็คือคู่ผัวตัวเมียธรรมดานี่แหละค่ะ ณ ตอนนั้นนะคะ ก็เฮ็ดกับข้าวกับหยังก็อยู่กินกันไปม่อๆ แม่ๆ พี่สาวก็อยู่อีกคนละหม่องนะคะ อาก็อยู่หม่องเก่าแหละค่ะ อาก็อยู่หม่องเก่า พี่สาวก็อยู่อีกคนละจังหวัด คนละหม่อง เจ้าของก็อยู่หม่องนี้กับผู้บ่าว อยู่ได้ประมาณ 8 เดือนค่ะ เป็นหยังเกิดหยังขึ้นเนาะ อยู่ 8 เดือน มีเรื่องสตอรี่นะคะ อันนั้นเป็นเหตุที่เฮ็ดให้สุรดาบ่มีแฟนคนไทยตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา ว่าจั่งซั้นก็ว่าได้นะคะ บ่อยู่ในความสนใจเลยว่าซั่น บ่ได้สนใจเลยนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถืกผู้ชายหนุ่มคนไทยนะคะ ผู้ชาย ผู้บ่าวคนไทยคนแรกนะคะ หักอก <laughs> ถืกเขาหักอกตั้งแต่ตอนพุ้นเป็นต้นมานะคะ เป็นหยังจั่งหักอกคะ เฮ็ดจั่งใด เขาผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าวนะ เขามีอยู่ได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย เขามีใบค่ะ เขาไปมาประเทศไทยได้นะคะ เขาได้พักร้อนค่ะ เขาได้พักร้อนอยู่เดือนหนึ่ง สุรดาก็เป็นผีน้อยเนาะค่ะ ก็ต้องอยู่ต่อ กลับไทยบ่ได้ ถ้ากลับก็มาบ่ได้ค่ะ เขาไปเมืองไทยเดือนหนึ่ง เขาว่าเขาไปฮอลิเดย์ว่าซั่น เขาไปพักร้อน กลับมา เขามีฝ้ายผูกแขน มีฝ้ายผูกแขนเต็มเลย สมัยตะกี้เนาะค่ะ เขาสิเลี้ยงส่งมานอกแม่นบ่ค่ะ ผูกแขนเลี้ยงส่งก็คือบ่หลายปานใด แต่นี่ของอดีตผู้บ่าวคนแรกนะคะ ยังเป็นหนาปึกเลยค่ะ เขาก็บอกว่าทางบ้านเลี้ยงส่งว่าซั่นว่านะ พี่ชายของผู้ชายคนนั้นนะคะ พี่ชายของผู้บ่าวนะคะ เขามาบอก เขามาเว้าความจริงให้นี่ฟังค่ะว่า ที่จริงแล้วนะ มันบ่แม่นฝ้ายผูกแขนดอก เขาไปแต่งงานจ้ะ <laughs> เขาไปแต่งงาน เขาไป 1 เดือนเมืองไทยนะ เขาไปแต่งงานจ้ะ ทั้งๆ ที่ว่าเขาก็อยู่กับสุรดามาประมาณก็ 8 เดือนเนาะ ก็ 8 เดือนอยู่กินกัน ก็ถือว่าโดนเกือบปีอะ ก็ถือว่าโดนอยู่เด้ล่ะ นะคะเนาะ พอรู้ข่าวก็โทรหาพี่สาว ก็ออกจากโรงงานนั้นทันที ก็เก็บเอาแต่เสื้อผ้าเท่าที่จำเป็นได้ก็ออกมาเลยนะคะ ก็หัวหน้าก็เสียใจเสียดาย หัวหน้านะคะ เจ้าของโรงงานนะคะ เลือกที่จะเอาให้สุรดาอยู่นะคะ เลือกที่จะไล่ผู้ชายคนนั้นออกนะคะ ถ้าจำบ่ผิดนะคะ เพิ่นสิให้สุรดาเฮ็ดงานอยู่ต่อ ให้ผู้ชายคนนั้นออกนะคะ ด้วยความที่เจ้าของเป็นวัยรุ่นนะคะ คิดบ่หลาย คิดบ่รอบคอบนะคะ กะ บ่อยู่ค่ะ เพราะว่าบ่อยากเห็นความทรงจำเก่าๆบ่อยากเห็นภาพเก่าๆที่มีผู้ชายคนนั้นอยู่นะคะบ่อยากเห็นอยากลบอยากออกอยากหนีจากตรงนั้นนะคะก็บ่เอาบ่อยู่ค่ะก็ออกจากตรงนั้นก็ไปอยู่กับพี่สาวนะคะ นะช่วงนั้นก็ยังบ่ทันได้งานใหม่เนาะค่ะเนาะหาหม่องลงบ่ทันได้นะคะก็หลั่นล้าก็พักงานไปหาช้อปปิ้งไปนู่นนั่นนี่นะคะก็อ้อไปเจอ <laughs> ก็มีต่อบ่แม่นไปเจอต่อเด้อค่ะต่อมาหาค่ะ <laughs> ก็ช้อปปิ้งอยู่นะคะก็มีผู้ชายใส่ชุดดำนะคะมาสะกิดนะคะเธอเธอเธอนะคะขอดูบัตรหน่อยซั่นว่านะเออขอเบิ่งบัตรแหน่ขอบัตรที่ว่า บัตรอนุญาตให้ทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละค่ะนะคะซึ่ง สุรดาไม่มีจ้ะเพราะว่าเป็นผีน้อย <laughs> บ่มีกะแต่แรกอะนะขึ้นรถตู้ไปค่ะเขาก็เชิญขึ้นรถตู้ไปเลยจ้ะแล้วก็ให้ปิดโทรศัพท์ณตอนนั้นนะคะบ่สามารถติดต่อผู้ใดได้เลยอยู่กับประมาณ2มื้อ3มื้อมั้งนะคะ จนแม่ได้ไปดูหมอหานะคะ ว่าลูกสาวไปไสตายตายไปดูหมอหานะคิดเบิ่งแม่อยู่บ้านไปดูหมอหานะ <laughs> เพราะว่าสุรดาบ่สามารถติดต่อผู้ใดได้นะคะ เพราะว่าโดนจับค่ะโดนจับนะคะกลับบ้านนะคะก็ไปติดตมนะคะ ไปติดตมอยู่5มื้อนะคะ เขาก็ตมก็เก็บตัวไป นะคะ ไป อยู่ฮ่องกงอยู่5มื้อค่ะ <laughs> นะคะบ่เคยเว้าออกสื่อใส่เลยเนี่ยค่ะนะคะ ไม่เคยนะคะ ไม่เคย ก็เคย ก็จะมีบางที่ที่รู้จักจากสุรดานะคะ ว่าสุรดาเคยไปติดคุกอยู่ประเทศเกาหลีมา5มื้อนะคะ แต่บ่เคยเว้าออกสื่อที่แบบว่าอ๋อแบบ สื่อของตัวเองขนาดนี้นะคะ <laughs> นะคะ กับ เพื่อเป็นหยังจังอยู่5มื้อนะคะ เพราะว่ารอดำเนินเอกสารรอเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ แล้วรู้บ่คะว่าผู้ใดเป็นคนดำเนินเรื่องให้สุรดาได้กลับบ้าน พี่สาวบ่สามารถจะดำเนินเรื่องให้ได้นะคะ เพราะว่าพี่สาวกับพี่เขยก็เป็นผีน้อยคือกันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว หัวหน้าค่ะ เจ้าของโรงงานนะคะ หัวหน้าเจ้าของโรงงานนะคะ เพิ่นดำเนินเรื่องให้สุรดาทุกอย่างแม้กระทั่งเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาให้แล้วส่งกลับบ้านนะคะคิดเบิ่งคนเกาหลีนะคะ คิดเบิ่งว่าเพิ่นดีส่ำใด ดีแม้กระทั่งเพิ่นบอกว่า ส่ง ลากันเพิ่นบอกว่า เธอกลับไป เพิ่นว่านะเธอกลับไปบ้านแล้วเธอกลับมาใหม่ เธอกลับไปบ้านแล้วเธอกลับมาใหม่เด้อ เธอแค่ไปเปลี่ยนบัตรประชาชนตัวเดียวนะหรือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เธอเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เธอกลับไปใหม่น่ะ ฉันสิรอรับเธออยู่พี้คิดเบิ่งค่ะ คิดเบิ่งโอกาส ดีส่ำใดที่นายจ้างพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่าง พร้อมที่จะรับสุรดาเฮ็ดงานทุกอย่างนะ เพียงแต่ว่าบุญพาวาสนาสุรดาบ่ได้กลับไปพุ้นอีกนะคะ แล้วก็พอสุรดากลับมาก็คือย้านค่ะ ย้าน บ่รู้ บ่มีช่องทาง บ่มีลู่ทางพร้อม เขาก็ มันมีบางช่วงที่เขาเข้มงวดเนาะค่ะเนาะ ว่า กลับไปอีกสิถูก เขาสิตรวจเข้มงวดขึ้นอีหยังประมาณเนี่ยค่ะ ในพวกการปลอมแปลงเอกสารนู่นนั่นนี่ มันมีคนเฮ็ดหลายนะคะ เปลี่ยนชื่อ เฮ็ดพาสไปใหม่นู่นนั่นนี่ สุรดาบ่มีลู่ทางตรงนี้ บ่มีคนพาเฮ็ด แล้วก็บ่มีเงินจ่ายค่าหัวที่จะเฮ็ดอีกนะคะ เพื่อที่จะกลับไปหาหัวหน้าอีก ก็เลยบ่ไปค่ะ ก็เลยบ่ไปค่ะ หลังจากนั้นก็ไปไสต่อ เดี๋ยวสุรดาสิมาเว้าคลิปต่อๆ ไปให้ฟังนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่ฟังมาจนถึง ณ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใดที่กำลังผจญภัยอยู่ทุกมื้อนี้นะคะ ซุมื้อนี้เกาหลีก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะ เป็นที่นิยมมากสำหรับแรงงานนะคะ ที่อยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเนี่ยนะคะ เด้อ อยู่แบบถูกต้องมันจั่งค่อยอยู่ได้โดนเนาะค่ะเนาะ กะเงินก็ดีพร้อมนะคะ ดวงชะตาคนเฮามันบ่สามารถสิรู้ได้ว่าเฮาสิไปไสมาไสเนาะค่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามน้ำ ปล่อยให้มันเป็นไปตามชะตากรรมแล้วกันนะคะ ที่สำคัญก็ยึดมั่นในความดีประกอบไปนำนะคะ จะได้เจอสิ่งดีๆ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ผจญภัยทุกมื้อนี้เด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ฟังคลิปของสุดาจนจบนะคะ แล้วคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังต่อเด้อค่ะว่าเป็นจั่งใดต่อไปนะคะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สุรดาด้วยนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs>